มาเบิ่งมะพร้าวใหญ่นำพี่น้อง มะพร้าวใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้อง ห้าหน่วย ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง ความน้อยความใหญ่เปรียบเทียบกันพี่น้อง ซุมนี่น้อยน้อย น้อยห้าหน่วย ใหญ่ห้าหน่วยพี่น้อง ใหญ่โพดใหญ่โพเลยมะพร้าว มีอยู่ อั่น สามโลหน่วยเดียวนี่พี่น้อง คันเอาไปติดเนาะ เบิ่งมะพร้าวใหญ่นำข่อยพี่น้อง หากะเกาะแล้วกินนี่แงนแท้แหล่เลย มะพร้าวใหญ่มะพร้าวใหญ่ มะพร้าวน้อยมะพร้าวน้อย เปรียบเทียบกันน้อยใหญ่ส่ำใดพี่น้อง ใหญ่บ่ดึกกึกกึยเลย